หาน,านึ่งหนึ่งหนึ่งขบราชนาวีมต์หลวงปู่นั่นด้านนั่นเก้าอี้รับรองเลยครับเดี๋ยวให้คณะสงฆ์วัดป่าววัดน,น้ำเย็นได้ชี้จุดนั่งให้พระเดชทตบุญหลวงปู่ด้วยครับหน้าสุดเลยครับหน้าสุดเลยนะครับขอถวายการต้อนรับถวายการต้อนรับอ่บาคบการนี้มวลหลวงปู่นั่

プロフェッショナルなやり方で3 okay, okay, okay. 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 okay.